สวัสดีครับพบกับผมนาย KimSooAh วันนี้ก็มาอยู่กับ เกมนี้ครับ เป็นเกม RPGMaker เช่นกันนะครับ ก็ตามสไตล์ของผมนะ กับเกม Gay Hazard ทู นะฮะ <coughs> โอ้ยขออภัยนะครับพอดีช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝนตกบ่อยนะฮะ ก็เลยเป็นหวัดเป็นไข้นะสำหรับแฟนๆหรือท่านผู้ชมก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากนาย KimSooAh นะอ่ะไม่ต้องแพร่มไปเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตรงตัวครับเกม Gay Hazard สอง เลือกภาษาเขมรลาวมอญอำลึงคเยเฮอะไรอำลึงคเยเฮภาษาเหี้ยทำไมไม่เลือกภาษาไทย คนไทยปะเนี่ยกูเป็นเกย์ อ้ว โอ้ โห ถ้าเจอเกย์ในเกมนี้ต้องยิงเข้าใจ โอเคโอเค I think โอเคโอเค Red Rocks ก็เกมนี้ก็ออกมานานแล้วครับ เป็นเกม <laughs> ล้อเลียนเกม Biohazard หรือล้อเลียนเกม Resident Evil อะไรพวกนี้นะฮะ เกรียน ในที่นี้หมายถึงบุคคลที่ก้าวร้าวหยาบคายไร้เหตุผล โอ้ โอ้ ช้าจัง เลยไม่มีคนคบ เป็น intro ก่อนเริ่มเกมนะโอเคก็มานั่งดูกันครับ จะมีเสียงซิ่ๆเสียงกระแอมเสียงไอนิดหน่อยนะผมไม่สบายยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยจะลดการ์ดโพลินตูมไปฟ้า แจมเรื่องหนาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกบ้ามาเกิดอะไรตรงนี้ฟ้าไปเกิดที่อื่นไป นั่นมาอีกแล้วเกิดอะไรนักหนาหรือตบตบกิ้งแม่ง เอาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตัวคืนมา เฮ้ยมึงปากดีพีพีกูไม่สาดเดี๋ยวพีพีนอกจอตัวดีกว่ามาโอ้โหครบสูตรเกรียนเลย นานๆเข้านะฮะพวกมันเลยต้องคบกันเอง จนกลายเป็นเกย์ในที่สุด และนี่คือเรื่องราวของ Gay Hazard ส่วนตัวนี้เป็น Gay Hazard สองนะครับเป็นภาคสองครับ ครับเป็นภาคสองสำหรับ Gay Hazard ภาคหนึ่งนี้ตอนนี้เป็น rare game ไปแล้วหาโหลดไม่ได้แล้วกลายเป็น rare ไปแล้วหาโหลดยากมากนะฮะ ก็ยอมรับเลยว่าเป็น rare จริงผมพยายามหาแล้วหาเท่าไหร่หาไม่เจอจริงๆอะตอนนี้ผมมีในครอบครองก็ภาคสองกับภาคสามอะตอนนี้กำลังทีมทีมทีมงานผู้ทำเนี่ยเขากำลังพัฒนาภาคสี่อยู่ฮะ เป็นเกมล้อเลียนฮะตลกฮามากนี่คือพระเอกของเราครับชื่อเอิร์ธครับเอ็งไม่รู้จากไหนฟะ เดี๋ยวไม่มีชื่อไม่มีอาชีพเลยแกน่ะ ก็เพราะข้าเป็นเกย์ไงล่ะ <laughs> เฮ้ย ล้อเล่นนะ แล้วทำไมต้องทำเสียงเกย์เป่าหูด้วยฟะ สยองนะเดี๋ยวนะ ทำไมเพลง background คุ้นๆเนอะเหมือน Linkin Park เลย <laughs> แล้วแกมัวแต่มองอะไรของแกฟะ คุยกันอยู่ไปมองที่อื่นเสียมารยาท โน่นไง นี่คือนางเอกของเรานะครับชื่อคริสตันนะฮะ คนนั้นเหรอ เออ ก็สวยดีนะแต่ทำไม ฉากหลังมันห่วยอย่างงี้ฟะ <laughs> แขวะกันเองนะเพราะน่ะไอคนสร้างผมขี้เกียจวาดแหละช่างเถอะ <laughs> แต่แกแน่ใจเลยว่าเขายังไม่มีแฟน แต่ถึงยังไม่มีค่าว่าเขา เขาคงไม่สนแกหรอก อุ้ย มาตบเกมสักทีหนึ่งดิดูมันให้กำลังใจเพื่อน <laughs> ใช่จริงด้วย Linkin Park <laughs> โอ้ย เสียงเจ็บเอ้ยเจ็บคอเองทำไมร้องเสียงเสียงลบ มืดแล้วทำไมอะไรวะอ่านไม่ทันเฮ้ยคนครับ ครับ อาเชอร์ อาชี อ่าลืมบอกไปอย่างนะเกมนี้เขา เอาหลายๆเกมมา mix กันเต็มนะโดคูเดี๋ยวเจอคอสคัทหรอก <laughs> ก็เมื่อก่อนฉันไม่ใช่คนขับรถนี่ แล้วเป็นอะไร เป็นฮีโร่เบอร์หนึ่งที่ติดมากับ อาร์ พี อาร์ ที พี นะเว้ย <laughs> เออจะเป็นอะไรก็ช่างกันรีบหาอะไรมาสักอย่าง พวกข้างหน้ามีเมืองด้วยลองไว้ดูแล้วกัน ก็ เป็นเกมที่เอาหลายๆเกมมา mix เอาตัวละครหลายๆเกมมา mix รวมกันเละไปหมดเลยฮะ โอเคฮะคงจะได้เริ่มหรือยัง เป็นนักเรียนกาเชอร์โอ้โหกี คริสตันนี่คือนางเอกนะนี่เธอรู้สึกโรงแรมนี้มันแปลกๆไหมคะ หือ เธอคิดเหมือนกันเหรอ แสดงว่าใจตรงกันนะเนี่ยอีแน่บ้าบอที่ไหนเออเอ้ย พวกเขาคงร้อนนะเลยถอดเสื้อ และฉันรู้สึก <laughs> เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเธอตะโกนเรียกเราแล้วกัน จ้าจ้า ไม่ค่อยจะหน้าหม้อพี่เอกของเราฉันจะกินแล้วนะ พรุ่งนี้ใครสายไม่รอจริงด้วย มันเป็นคนพบหรือเป็นอาจารย์กันแน่ปะ นี่คือห้องนอนของเรานะฮะตอนนี้ได้ควบคุมตัวละครละตอนนี้ผมบังคับตัวละครได้ละ อ่าใช่ครับผมบังคับได้แล้วรู้สึกว่ามันกระตุก โอเคมาเริ่มกันเลยครับ พบเพิ่มหนึ่งงาน พบเตียงนอน ยังไม่ง่วงอ่ะ <laughs> กดตีน save กันใช่ save ไหมเขตปลอดเกย์ถ้าใครเป็นเกย์เหยียบเขตอาคมนี้จะปวดแสบปวดร้อนจนทนไม่ได้ <laughs> save เกม โอเคไปกระดาษอะไรเอ่ย โอ้ยโอ้ยเลยเลยเลย บันทึกของรีออน เอส เคนเนดี เย้ Resident สี่เลยผมชื่อรีออน เอส เคนเนดีเป็นสายลับของอเมริกา ในชีวิตผมเคยพบกับฝันร้ายมาก่อนถึงสองครั้ง พูดแล้วคุณอาจจะไม่เชื่อครั้งแรกผมต้องเผชิญกับฝูงซอมบี้เต็มเมืองในแรคคูนซิตี้ ครั้งต่อมาผมต้องเจอกับเหล่าลัทธิประหลาดที่ชื่อลอสอะไรวะ ลอสอะไรอ่ะไม่ได้เป็นแฟนคลับ Resident ด้วยไม่รู้ แล้วเหล่าปรสิตลาสปากัสแต่ไม่มีครั้งไหนที่น่ากลัวเท่าครั้งนี้มาก่อนพวกมันคือปีศาจกระหายผู้ชายมีกล้ามเป็นมัดๆมีแรงมหาศาลแม้แต่นักมวยปล้ำยังสู้ไม่ได้ผมไม่รู้จะอธิบายความน่ากลัวของมันยังไงดีพวกมัน น่ากลัวเกินกว่าจะบรรยายเป็นคำพูดได้ผมเองก็ยังบริสุทธิ์อยู่ยังไม่อยากเสียเสียบริสุทธิ์กับปีศาจพวกนี้ใครก็ตามที่ได้อ่านข้อความแผ่นนี้ ผมจะทิ้งปืนพกคู่ใจของผมไว้ให้ มันถูกเก็บไว้ใต้โต๊ะ มันเก็บไว้ในมันเก็บมันไว้มันช่วยชีวิตคุณได้ เฮ้ยสวนมาแล้วผมก่อนดีประตูแล้วกันนะกันอีบาย ลีออนเอสเคนเนดีอะไรมันวะโอ้แต่ผมมีปืนจริงด้วย พบแผ่นการหนึ่งแล้วก็ศูนย์สามสิบนัด โอ้ลีออนเอสเคนเนดีนะครับพระเอกของ Resident Evil ภาคสี่ แล้วเราพระเอกของเราก็นอน โอ้ อะไรอะเกมา ไม่อย่ามาตุยกู รอข่าวสูงเนื้อเจี๊ย อุ้ยกระโดดเลยโอ้ ตุ๋ยวืดจะหนีไปไหนหนุ่มน้อย มาให้ตุ๋ยซะดีๆนะโห ไอ้เอ้ยยิงนี่สักยิงนี่เฮ้ยยิงกลุ่มไหนวะ ยิงยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย คุยคุย โอเคเกย์ตัวแรกก็ตายไปเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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  What the hell เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเค save ก่อน ป่ะลุย มันมันจะลุกขึ้นมาไหมเนี่ย อู้เก๋ อู้ sniper สองไทย sniper อู้ไอ้สัตว์ อย่าอย่ามาตุ๋ยกู ไป ไม่สัตว์แม่งมีโยกหลบกระสุนหลบกระสุนเหรอหลบกระสุนเหรอ หลบกระสุนเหรอหลบกระสุนเหรอโอ้โห จะเสียงวะ ประตูล็อก is lock เกเกหลอยหลัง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 อู้ นี่แน่ ยิงเป็นเป็นกระสุนสิบสี่นัดละชิบหาย สองตัว อ่านักสู้อีกสิบนัดเข้าห้องนี้ก่อน โอ้ยเชี่ยเกนี่นะนี่นะนี่นะกล่องกล่องพยายามหลีกเลี่ยงการบูแล้วกัน ไอ้อุ้ยโอ้ยอย่าตุยกู นี่เนี่ยเสือ กูอยากเสียสิ่งนะเว้ยอย่าอย่าอย่า คุยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่า โอ้ปืนลั่นปืนลั่น วัดตะ มี ไม่มีเลเวลมีเป็นตามอ๋อ พยายามฆ่าเกย์เยอะแล้วกัน หลอยอูไปถึงไปถึง หลอยแม่งเลยหลอยแม่งเลยหลอยแม่งเลยนี่แน่นี่แน่ โอ้ยมันเกย์ตุ๋ย เฮ้ยยิงผิดยิงผิดยิงผิดเฮ้ยงงง นี่แน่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  นี่แน่ตั้งสี่ร้อยแปดสิบละป่ะ เราลงไปชั้นล่างอ่ะ เดี๋ยวห้องนี้เปิดได้ป่ะ โอ้ล็อก โอ้ อาชียา ยังแก้มต้องเจอคอร์สคัท สกิลคอร์สคัทนี่แน่ นี่คือเป็นพระเอก ใน อาร์ ที พี RPGMaker ใช่ไหมที่แบบดังที่สุดเลยใช่ไหมอย่าขัดใจเดี๋ยวเจอคอร์สคัท อุ้ยโดนตุ๋ย ระวังด้วยยังไม่ พระเอกโดนตุ๋ยเหรอเฮ้ย อุ้ยโดนตุ๋ย อ้าวกลายกลายเป็นเกย์เลยใช่ไหม อาชีตุ๋ย เฮีย เฮียเฮียอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู หนึ่งสองนี่แน่ นี่นี่บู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 กระสุนหมดเลย เฮ้ยกระสุนหมด อ่าเดี๋ยวปืน โอ้โหมีด มีดถ้ามึงจะสั้นขนาดนี้นะ สุดเหลือสิบห้านัด อืม อืมโยกหลบเหรอโยกหลบเหรอ เย้เด็กศูนย์สิบห้านัดไปต่อเลย ห้องนั้นเปิดอยู่ โอเคเดี๋ยวเคลียร์นอกกันแล้วกัน นี่แน่ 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 โอเคกำลังจะเปิดที่เพิ่มหนึ่งงาน ไปเขา แล้วก็มีเกย์เราอยู่ นี่ นี่เฮ้ยตายยากจังวะ นี่นะนี่นะนี่นะ เป็นการสิบห้า นี่คือปืนปืนพกของลีออนเนสเคนเนดีนะโอ้โหปืนในตำนานเลย <laughs> โอ้กล่องกล่องกล่อง เย่กระสุน shotgun ห้องนี้ล็อกนะปะลงไปชั้นล่างต่อ มันจะมีกี่ชั้นวะเนี่ย โอ้โห นี่แหละ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ได้ herb หนึ่งอัน ห้องนี้เปิดโอเคสองคน นี่เอาไปก่อนเลยนี่เอาไปก่อนเลย นี่แน่ อืม อืม เริ่มคล่องเริ่มคล่องแล้วครับ ห้องนี้จะมีเกย์รออยู่หนึ่งคน โอ้นี่ต่อยนะ นี่เนี่ยเอ้ย อย่ามาตุยกูอย่ามันอึดจังวะ นั่นน่ะมีหลบนี่แหละ herb หนึ่งอัน shotgun shell สุด shotgun อีกหก นี่กระสุนเหลือยี่สิบนัดนะฮะ เดี๋ยว อ๋อกระสุนปืนสิบห้าโอ้ เชดอะไรนะ เพราะมันทำกับผู้หญิงขนาดนี้เชียวเหรอ นั่นแสดงว่ามันเอาแต่ เอาแต่ตูดผู้ชายแล้วทำให้เป็นเกย์ส่วนผู้หญิงมันฆ่าทิ้งกันสิคริสตันบอกจะคงไม่เป็นไรนะ เชด มันโหดร้ายเช่นนี้ นี่นี่มึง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 ฆ่าเพศแม่เหรอมึงฆ่าเพศแม่เหรอมึงฆ่าเพศแม่เหรอไอ้ซ่า flashbang เย้ได้ระเบิดแสง โอ้โหผู้หญิงโดนเสียบ โดนเสียบเลยอ่ะโอ้โห โหดร้ายวะ โอ้โห ล็อกเวฟสุดด้วย ถ้ามันจะเยอะขนาดนี้นะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ใส่เกาะด้วย ถือขวานด้วยโอ้ย อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกูอย่ามาอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยแค่ทางตัน นี่ เริ่มหนึ่งงาน เป็นกัน ไปก่อนเลยเฮิร์บ อืม กันโม โอ้ย เชยโดนล้อม โอ้ย จะตายห่าแล้วกู อืม อืม โอ้ได้ถึงปืน shotgun เย้ เพิ่มก่อนเพิ่มเลยก่อน เดี๋ยวเพิ่มเลยไงเนี่ย โอเคโอเคมา พลาคูล่า flashbang ใช้ shotgun ก่อน มีสิบสองนัดใช่ไหม มา โอ้ย ลงมาสิวะ นี่นะโอ้โหใช้ได้ใช้ได้แรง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  ผมว่าเก็บกระสุน shotgun ดูดีกว่า อีกแรงโอ้โหแรงใช้ได้ โอเคครับก็เดี๋ยวขอจบ โอ้ปืนลั่นปืนลั่น โอเคก็ขอจบ part ที่หนึ่งไว้ที่นี้แล้วกันไว้เจอกัน part นะครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกัน part สองจ้า